สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้หลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานก็ตกเบิดมื้อค่ะ จินตนาว่าจะไปทำคลิปก็เลยลงจากรถก็บ่ได้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้จินตนาจะลงลาวพัฒนาค่ะ ของวันจันทร์วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ปลูกแตงไว้ข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม เป็นแตงไทยนะคะ ใหญ่มากเลย ดินบ่มีค่ะคุณผู้ชม อาศัยดินตามกระถางนะคะ ใส่กระถางไว้เที่ยวเติมดินค่ะคุณผู้ชม เที่ยวเติมดินถุงนะคะ ค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะคุณผู้ชม ห้าเซียนด้วยกันนะคะ มีหน่วยใจ ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ ค่ะห้าเซียนค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ อ่า งวดที่แล้วของอาจารย์ต้อยให้ศูนย์ห้าค่ะคุณผู้ชม อ่า ศูนย์ห้า ผลออกห้าศูนย์นะคะเนาะ แล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม กะ กะเข่าไอ้ตัวเด่นตัวรูดกอดคอกันค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาสี่กับแปดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แต่เพิ่นบ่ได้จับคู่เขาใส่กันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเขากอดคอกันเอง ก็คือตัวเด่นตัวรูดกอดคอกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ให้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เขามาชมช่องจินตนา Channel นะคะ ที่มาให้กำลังใจตลอดมานะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้คุณผู้ชมดูน้อยค่ะ เพราะว่าจินตนาก็ไม่ค่อยลงคลิปค่ะคุณผู้ชม รู้สึกท้อๆจักหน่อยค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็เลย อ่า บ่ค่อยจะลงคลิปสักปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยก็ลงไปลงไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ทยอยลงไปนำนะคะ ก็คือบ่ บ่ บ่หลายอาจารย์บ่หลายเซียนค่ะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนเซียนระยองจินตนาไม่เอามาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม เรื่องมากค่ะ เรื่องมากที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม นู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยตัดปัญหาไม่ยุ่งกับคนที่ อ่า เพิ่นมีข้อแม้นะคะเนาะ ค่ะ จินตนาก็เลยไม่อยากเอาให้คุณผู้ชมเสียความรู้สึก ถ้ามีข้อแม้ ถ้าแม่นจริงๆก็ ก็ดีไปเนาะค่ะถ้าบ่แม่นก็จะถูกด่าเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่อยากเห็นคอมเมนต์นะคะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะมาเบิ่งลาวพัฒนาดีกว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เป็นลาวพัฒนารวมเซียนห้าท่านค่ะคุณผู้ชมมีปู่ศูนย์เจ็ด ปู่โคราชมาดามคำนวณ แล้วก็ของแอดจินค่ะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม แนวทางวันนี้นะคะลาวพัฒนาค่ะขอให้ปังขอขอบพระคุณเจ้าของแนวทางค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวาง โดยไม่คิดมูลค่าใดๆค่ะคุณผู้ชมให้มาด้วย แบ่งปันนะคะแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมหมานๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งค่ะไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาดามคำนวณให้มาวันนี้ค่ะวิ่งรูดหนึ่งกับสามค่ะ จับคู่ให้หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองค่ะแล้วก็ สามเก้า สามศูนย์ สามสองค่ะ ตัวเน้นทำไมจินตนาไม่เน้นให้เพื่อนละบัดนี้ เพื่อนเน้นอยู่ค่ะคุณผู้ชม นะคะเพื่อนเน้นอยู่ค่ะ เน้นหนึ่งเก้า สามเก้าแล้วก็หนึ่งสองกับสามสองเป็นตัวเน้นค่ะคุณผู้ชม นะคะ ค่ะแคปไปเบิ่งค่ะคุณผู้ชมแคปไว้เลยค่ะเอาไว้ดูเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมหอดตอนแรกมาเธอลืมเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะของมาดามงวดที่แล้วหลุดไปค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ปังอยู่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีเลขตรงใจอยู่ค่ะนะ ก็คือหนึ่งนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ที่ชอบก็หนึ่งสองเด้อค่ะเอาอันนี้ชอบส่วนตัวคุณผู้ชมชอบตัวใดก็เลือกเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เนี่ยค่ะของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมของเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะเนาะค่ะไปต่อค่ะคุณผู้ชม ไปที่ปูศูนย์เจ็ดค่ะ ปูศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วก็ปังอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ค่ะของปูศูนย์เจ็ดนะคะปูศูนย์เจ็ดให้มาวันนี้ค่ะ หนึ่งกับสองอ้าวหนึ่งสองตรงกันแล้วค่ะคุณผู้ชม หนึ่งกับสองค่ะแล้วก็จับคู่ให้ค่ะหนึ่งสอง สองเจ็ด ห้าสี่ หนึ่งสาม สองสาม ห้าสอง หนึ่งสี่ สองห้า ห้าสามค่ะแคปหน้าจอค่ะ ของงวดที่แล้วของปูศูนย์เจ็ดเขา ตัวตรงเลยค่ะคุณผู้ชมเพื่อนให้มารูดสามกับสี่เนาะค่ะเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าไปที่สี่แปดนะคะเนาะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชค่ะปู่โคราชให้มา ปู่โคราชให้มาวันนี้ค่ะ เด่นแปดกับเก้าค่ะ เด่นแปดกับเก้า จับคู่ให้เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ เอ้ย ศูนย์สี่ สี่เจ็ด เก้าสี่ ศูนย์เจ็ด สี่ห้า เก้าสี่ เมื่อกี้ เอ่อ เก้าสี่ ศูนย์เจ็ด สี่ห้า เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ เจ็ดแปด ค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ จินตนาเป็นวินวินนะคะ คุณผู้ชม เป็นงงงวินวินนะคะ เป็นมึนมึนหัวนะ อากาศไม่ปลอดโปร่งนะคะ อากาศครึมครึมค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ของปู่โคราชวันนี้เด่นแปดกับเก้าค่ะ ของงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมของเพิ่นเขาหาศูนย์ตรงๆเลยนะคะเนาะของปู่โคราชค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อของงวดนี้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตามต่อของงวดนี้เลยค่ะ ปูผ้าปังมาตลอดนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้ของปูเขาดีอยู่ค่ะ เดินดีอยู่ค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้มาศูนย์ห้าห้าศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม อ่า เพิ่นให้มาศูนย์ห้ากับศูนย์หกค่ะ จินตนาเขียนผิดก็เลยออกซ้ำนะคะ คุณผู้ชม ถ้าบ่ออก อือหือ จินตนาโดนแน่นอนเลย ค่ะ คุณผู้ชม วิ่งรูดเจ็ดกับแปดค่ะ จับคู่ให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดค่ะ ตัววินเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามค่ะ คุณผู้ชม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสาม เป็นตัววินกันค่ะ วินกันเอาค่ะ คุณผู้ชม อาจจะได้หลายกว่าที่เพิ่นให้เนาะค่ะ คุณผู้ชม เอ่อ งวดก่อนที่ออก เอ่อ อย่างเนาะมันออกกอดข้อกันค่ะ คุณผู้ชมเนาะ สาม เอียงนะ สามสองสี่นะคะ คุณผู้ชม เอาค่ะ ของงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วนะคะ แนวทางนะคะ คุณผู้ชมมาจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของแอดจินเองค่ะ อยากเบิ่นอยู่ค่ะ คุณผู้ชมอยากเบิ่นหาหา แต่ว่าบ่น่าเป็นไปได้หรอกนะคะเนาะ เพราะว่ามันจะหลายไหมคะ อันข้างล่างเป็นเลขฝันค่ะ คุณผู้ชม ส่วนมากเลขฝันเขาสามตัวตรงเลยนะคะ แต่ว่าฝันดีอยู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะ วันนี้ค่ะให้เด่นห้ากับสองนะคะ จับคู่ให้ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก หกสี่ เก้าห้า เก้าหก ค่ะ ค่ะ ตัวเด่นนี่คือมาจากทำนายฝันค่ะ คุณผู้ชม เด่นนี่มาจากทำนายฝันนะคะ ฝันเห็น อ่า พระเจ้าหลานเธอตอนหน่อยๆค่ะ คุณผู้ชม ได้มาเล่นอยู่บ้านนะสั่นค่ะ คุณผู้ชมจินตนาได้ตีเป็นเลขเอาเองค่ะนะคะ ตีเป็นตัวเลขเองเลย เจ็ดสองสี่ หกสี่ศูนย์ แล้วก็แปดห้าหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นปีนขึ้นไปเทิงสายไฟสูงสูงมาสั่นค่ะ คุณผู้ชมในฝันคือฝันไปแบบนั้นนะคะเนาะ เมื่อคืนสวดมนต์แล้วก็ฝันไป ขอให้ อ่า พระเจ้าหลานเธอจงค่ะ เป็นปกติเนาะค่ะเนาะ ให้ หายจากการประชวรค่ะ เอาค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆเด้อค่ะงวดที่แล้วจินตนาบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม จับห้าอยู่แต่ว่าไม่เข้า อันนี้ <laughs> บ่มักแปดค่ะ คุณผู้ชมเอาสามใส่นะค่ะ คุณผู้ชม ขอให้หมานให้ปังทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ทุกท่าน ขอให้รวยทุกๆคนนะคะ โชคดีทุกท่าน อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คุณผู้ชม ต่อไปวันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยจินตนาจะไปหาแนวทาง ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็สรุปรัฐบาลไทยในมื้อนี้นะคะเนาะ คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดี มีความสุข มีเงินมีทองใช้อย่าขาดมือ มีความสุขกายสุขใจทุกคน สวัสดีค่ะ